ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องไปทุกทุกท่านเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องพรผ้ารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะมื้อนี้เนาะค่ะแอดก็ได้เดินทางมาบ้านพอเซียนเงียบเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่งเลขเพิ่นเข้าเต็มๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ18เนาะค่ะพี่น้องค่ะงวดนี้ก็บ่พลาดที่สิติดตามถามข่าวไปฝากไปต้อนพ่อแม่พี่น้องปองไปคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะแอดก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะพี่น้อง ค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะพี่น้องเพื่อที่สิบ่ได้พลาดโตดีโตเด็ดจากทางช่องพรพารวยค่ะพี่น้องคะบัดนี้เฮามาไปหาพอเซียนเงียบพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
ห้าตัด
ตัดออกเหลือสามตัวหนึ่งตัวที่
แปดสองออก
เออ
เอาแต่แม่น่ะบนอย่างเดียวบ่มีล่างเนาะ
อืม
เอาเอาไปหนึ่งสอง
บ่เข้าบนกับเข้าล่าง
เอาเลยเด้อ
บ่มีบนมีล่างให้ว่าเลขเลขบนก็ได้เลขล่างก็ได้ที่
เออ
โอ้ยมัน
เนี่ยศูนย์ล่างมันเข้าแต่ศูนย์เนี่ย
นั่นเห็นบ่
สูตรล่างเข่าศูนย์ตัวเดียวมันมาพอ
เข้าศูนย์
โอ
มันดังโพดไง
้ ครับ เนาะ
ไปรอซื้อจมูเช้าเรียกซุ่มเนี่ยกันเบิดจ่ายหาสิบเปอร์เซ็นต์
โอ
ว่าเอาสนเนาะผมคอยเบิ่งเจ้าอยู่ว่าซั่นเด้
้
หาลอตเตอรี่
น่ะ
อืมแปดหนึ่งเนาะเลขแปดหนึ่งให้ว่าเสี้ยนเงียบเข่าแปดหนึ่ง
เนี่ย
วิ่งแปดต่องวดมาปุ๊บคุณพ่อเพิ่นก็วิ่งแปดเลยครับ
ให้วิ่งแปดเลยตัวนี้ เออ
วิ่งแปดเลยต่องวดมาคือวิ่งแปดเลย
โอ้
แล้วก็มาจับได้สี่คู่ตัดทิมให้พร้อมคู่หนึ่งครับ
อ้าว
เหลือสามคู่มันก็ซื้อง่ายแบบนั้นตัวเลขไหม
เหลือสามโค้งเลยเหลือสองหนึ่ง
สองบ่
เออเหลือสองตัวเหลือแปดหกกับแปดหนึ่งดิเหลือเท่านั้นหนึ่งนี่เด่น
ตัวนี้เรียกดังว่าตัดออกว่าจะตัดออกอยู่
แปดหกแปดห้า
แปดหามันดังเนาะให้ตัด
เลยเอาไว้สิ
เออ
มันดัง
ออกมันวะ
แปดหาแล้วก็ตัดออกหัน
โอ้
อืม
แล้วตัดออกว่าแปดหาแล้วบอกว่ามันดังแล้วเอาบ่เอาไว้ว่า
มันดังบ่บ่อยากเอานะ
เออเออ
อืม
ห่างๆบ่ได้กาไว้
เออบ่ได้กาไว้ให้ว่าให้ว่าเหลือสามตัวก็ถือว่าซื้อง่ายล่ะไปทั้งไปทั้งกลับก็ยังดี
ครับ
อืม
แล้วบนพร้อมดิบ่มีรางดิหั่นชุดนั้น
เออบนพร้อมอีกต่างหาก
บนอย่างเดียวดิเนี่ย
ครับบนอย่างเดียวนั่น
เออ
นี่ล่างบ่เข้าเข้าแต่ศูนย์
โอ้อันตรายอันตรายแล้วเลยสูตรนี่เสี้ยนเงียบอันตรายแห้งแล้ว
เอาดิวันนี้งวดต้องงวดน่ะ
เอาตัวอ่ะ
เอาต่องวด
ต่องวดเลย
นี่มาแล้ววันนี้
นี่จึงเลยครับบาทนี้
ว่า
อ๋อ
เอาที่เด็ดเข้ามา
มาแล้ว
อันสูตรสูตรเก้าว่าล่ะนี่นะ
สูตรเก่าแต่ว่าสูตรรุ่นออกศูนย์สามมันบ่เข้าเนาะ
สูตร ครับ
เลยเลยบ่บ่ทันเอามา
ครับ
อืม
วิเคราะห์ก่อน
อ้าวครับ
เอาสูตรนี้ก่อนมันเนี่ยมันบ่ขาดจักเทื่อเนี่ย
วิ่งหยังเหรอพ่องวดนี่บนวิ่งหยัง
มันนี่บนวิ่งเก้าเด้อ
เอาบาทนี่เก้า
วนวิ่งเก้าโอ้ยเข่าทางแล้วสัน
แมนคือ
เข่าทางแล้ว
มันมาสี่เนาะ
คือคือคือ
มันมีเก้าหนึ่งโอเก้าสองเก้าสามเก้าหกเก้าเกียรตัวนี้
ครับ
อื
สี่
เหลือ
ม
หางคือเก่าเนาะ
สีหางมันได้
แต่แต่ว่ายัง
มันเป็นสูตรสี่หาง
เท่านี้เนาะ
บ่คัดให้เนาะคลิปรุ่นเขาสิคัดให้เนาะตาเนาะ
มันบ่ทันได้คำนวณเลขดับ
โอ้นั่นน่ะทาเลขดับทาเลขดับสันเอาเอาจังซี่เอาเอาไป
ครับ
ได้เท่านี้
นอนเฝ้าสักวันสี่ตัวนี่
ตอนนี้มีซีถ้าได้เลขดัดมาเอ้ยเลขดับมาตัดอีกมันสีเหลือหน่อยก็เก่าได้บาทนี่
ล่าง มันสิหน่อยอยู่
อื
อ๋ออ๋อต้องให้พ่อเส้นเงียบ
มนั่น อันกากบาทไว้นี่มันเฮ็ดอีหยังนี่
ใช่
ใช่ละ
เนี่ยอันกากบาทไว้แปดเจ็ดเก้าแปดนี่ไหม
นี่ไงกากบาท แมน
อ๋อ
มวยเรียก
โอ้เป็นสูตร
สูตรเนี่ย
เขาก็ว่องว่องเอาทีมกันว่องไงเห็นไหม
บ่ อะอันนี้สูตรหยังปะ
อันนี้สูตรมันเข้าบางหันบางหันมันได้เก้ากับศูนย์เนาะสูตรนี่
ครับ
ครับ
มันเข้าศูนย์อยู่เนี่ย
อืม
มันบ่เข้าสูตรนี่หลุดหาปงวดนี่หามันเข้าขามันเข้าสองงวดนี่โอ้สองสูตรนี่คือออกอยู่นี่ล่ะ
ครับผม ไอ้ที่ว่าผ่านไปบางหนึ่งคือสูตรบนเนาะ
สูตรบนนี่สูตรล่างนี่
โอ
สูตรล่างได้สามวัดนี่
้ เอ้าสูตรล่างก็ได้สามคู่ป่ะนี่
สามคู
ไอ้ตัวนี้ได้เก้าเกียรติส้นกับนี่
โอ
กับบน
้
ชนบนพร้อม
กับเก้าแปดคำเลขสิบเป่าคือแปดแปด
บ่ มันคือบ่ครบสี่หางเอาเก้าศูนย์นี่บ่มาใส่
บัว
บ่
เรียกว่าหันนี่สูตรนี่มันมาสูตรมา
โอ้ยให้ฮอดสี่หางซะข่อยสิเสียเปรียบเจ้า
เดี๋ยวใช้แต่มันเกียรติกับแปดมันก็บ่มานำกันนี่
บ่
เออ
โอ้มา มานำกันแม่นบ่
นี่
เอา
มันส้นแปดนี่กันท่านสิเป่ากับเป่าแปดแปดท่านนี่
อืมเออเออเออนั่น
ตัวนี้
เขียนเขียนบัญชีไว้นะไม่ได้อ
เห็นบ่ ให้ว่าคันสิตัดเป่าทีมเหลือสองคู่เท่านั้นตัวนี้
เหลือสองคู่
โอ้ยจะเป็นมันดีงวดนี้เนาะ
อืมอันนี้ก็สิตัดอยู่บ่ทันได้คำนวณเลขกันเลขดับ
ครับ
เดี๋ยวเราคำนวณเอาแบบแบบมันใจมันใจก่อนก็ได้พ่อเดี๋ยวค่อย
แต่ว่าเลขดับก็
เอ
ฟันธง
เฮ็ดแล้วล่ะดับบนดับล่างบ่มาเดียวหันเนาะ
า สิเว่าให้ฟัง งวดที่ไทยทำเล่าที่แรกอีหลีน่ะเล่าไปกุดแฮไปพ่อเล่าก็เลยได้คุยกัน คุยกันเล่าแหงปล่อยเลขสองหางออกรถตัว
สองหันออกมาโป๊ะ
ออกโป่งเลยปล่อยเลขสองหางออกต้มเลย
ออกมาแปบหลด
เออออกมาแปบรถ
อ๋อ
ฮ่าฮ่าสองคู่นึงออกต่ำเด้
เอาครับ
มันออกหกหนึ่งแล้วเท่น
เอาวันที่ลงไปละโอ้
วันที่ดังฮะ
โอ้
สิบหกเมษายนครับ
วันที่สิบหกเมษาต่อปะ
เออเออเขียนวันวันที่ไปเนี่ย
อืมเอา
มันตั้งสิบอกนั่นนะสิบหกเมษา
ใช่สิบ่ฮะ
เดี๋ยวในส่วนเลขเลขตัวเน้นนะครับ เดี๋ยวก็ตามอีกที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็คือเอาเลขที่ แต่ว่ากำมันคงแล้วละเลขชุดซุ่มนี่นะกำมันถือว่ามันคงแล้ว แต่ว่าก็ยังบ่
หกห้า
ท่านได้คำนวณเลขดับ
เอา
อ่า
ครับ ถูกต้องครับ
หลังจากคำนวณเลขดับเบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ค่อยสิมาตามหาพอเสี้ยนเงียบอีกที่หนึง
ดับบนดับล่างนะหายหายหายไปก้อนรถ
ฮะ
อืม
ดับบน
นี่ดอก
รับบนให้เลยบ่เด่น
เอาไฮไลท์สั่นสุดยอดเลย
ดับบน ดับบนสาม
ดับสามบนเนาะ
นี่ นี่สิตัดดอกอยู่เนี่ย
โอ้เลขดับเราแน่นอนอยู่ที่ดังเทียกันเลย
ล่างดับสี่แล้ว ล่างดับสี่งวดนี่บ่ตีดอกนี่
อืม
นี่
ดับสามตัดออกว่าบอกเก้าสามนี่
เก้าสาม ตัดแล้วตัดแล้ว
ตัดแล้วเด้น่ะเด้
ตัดเลยได้เก้าสามเหลือสามหางบาทนี่
เด้อ เหลือสามคู่สมบัตินี่
เนี่ยบัดข้องสุดท้ายมาตัดอีกมันสิบ่เหลือตัวเดียวสบบาทนี่
โอ้ยแห้งดีแล้วเนาะ
ยังดีตัว
บ่แม่นว่าของสุดท้ายมาแปลนเอือเติดเบิดกูโตเด้อ
ตัดออกเบิดเจียวมี
เออตัดออกเบิด
ตัดเบิด
ตัวซื้อ
มือลังเทื่อก็เหลือสองคู่จังซี่
ศูนย์ศูนย์นั่นแหละว่าสัน
ก็ไม่จังซี่แหละเนาะเรียก
อืมเอาไว้คักอยู่คักอยู่
สูตรจังซี่เดี๋ยวกันแปดแปดอันนั้นก็สิตัดอยู่นี่
อืม ครับ
เฮ็ดเฮ็ดสูตรดับอีกว่า
ว่าแล้วผู้เฮ็ดผู้เฮ็ดถือกบ่งอดนี่เอาพอเอา
มันมีอยู่ บ่ซื้อก็รอเบิ่งแล้วมันกันเบิดข้อยก็เบิ่งเจ้าอยู่เนาะ
เจ้าของ ครับ
เฮียนน่ะย้ายไฟพุ่นพัธยม
เออ
อ๋อ
กันเบิดเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดอีหยังก็แปดหนึ่งหนึ่งแปดกันจ่ายห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้
เออ
โอ้ยบ่ซื้อซะดอก
เอาเศร้าเศร้าเตีย
คันคันคันว่าเสี้ยนเงียบนี่สั่นไว้ท่าแล้ว
เออข่อยเบิ่งเจ้าประจำเนาะว่าซั่นเรียกเจ้ามันเรียกวิ่งกันงวดงวดก่อนเขาก็ถือนี่ว่าซั่น
เออ
ครับ
เรียกวิ่ง วิ่งหกตัวเดียวว่าซั่น
เอามาถึกถึกน้ำเฮาแล้วบ่ให้เฮาซื้อพร้อม
บ่
ให้
ว้าย
กัน
ให้ว่า
เป็นจังซั่น
ไว้เบิด
ให้ว่าเจ้ามือกับจอบเทียนเงียบคือกัน
จอบเพื่อกันเนาะข่อยก็เบิ่งเจ้าเนาะว่าซั่น
โอ
แต่ไรอ่ะ
้
คนดัง
ก็เลยบ่ซื้อเนาะ
อ้าว ร่างดับจีโอ มันบ่มีตัวติดซีเลยบ่ท่านได้ตัดเนาะ
บ่บ่ตัดแล้วมันบ่มีสี
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้มาตามเที่ยวรุ่นนี่ก็สิมาวิเคราะห์มากันกล่องดีๆ แล้วค่อยค่อยค่อยสิเว้าสู่ฟังว่ามันมันสิคัดออกตัวใดได้แน่เนาะป่าเนาะ
สิจั่งซั้นตัว
ครับผมฮะวันนี้ก็ได้
มันมี สูตรวิ่งล่างมันมีอยู่บ่เฮ็ดมันบ่เข้า
อืม ถ้าจะ FC มีโชคมีชัยนำให้เขาเจ้าโทรมาหาเบอร์ได้ก็เขียนเบอร์โทรไว้นำแน่ซั่นดอก
ฉันไม่ห่างล่างมาพ่อบทโทษนะนะ
คือให้
อืมข้า
นี่เด้
เออนั่นละ
เจียข้าข้าเจ้ามีโชคมีชัยนำข้าเจียข้าเจ้าอยากให้ค่าขนมกระต้มค่าปลาหมึกปากกาอห
โทร
อืม
ย่างจังสินะ
โทรนะเออ
เออเขียนไปเลย อืมข้าเจียอยากให้ค่าน้ำหมองน้ำหมึกปากกา อยากโทรมาเด่นมาคุยมาสอบถามมามักตัวใดเน้นตัวใดจังสินะฮะ
อ๋อ เย็นเงียบเสีย
เบอร์ เบอร์เบอร์โทรพอเซียนเงียบเด้อครับ เด้ออ่าอันนี้คือฉายาเซียนเงียบ
นี่แหละ ศูนย์แปดเจ็ดแปดห้าสามห้าหนึ่งห้าสามหนึ่ง
ครับผม ก็ถือว่าให้แปดหนึ่งหนึ่งแปดเนี่ยเนาะก็คือความหมายตันแล้วเหลือสามหางนี่ก็ถือว่าบ่ธรรมดาเลขร้อยโตเนาะมาคัดออกเหลือสามโตมันไม่ธรรมดาเด้
โอ้สุดยอดแล้วครับ
สุดยอดแล้วอืมสมัยตะกี้แห้งซื้อเลขขั้วแห้งเป็นเศร้าโตตัวนะป่า
โอ้ย
เลขขั้วไหม
เข้าสู่เลย
อืม
ถือกี่เลยเฮ็ดไปอยู่เรียกขั้วก็ได้
คือ ครับโอ้ยอย่าเอามาปล่อยเลยจะมันมันหลายคักแนวซะมันสิเตรียมรถปิกอัพเด้
อย่าเปิดพ่ออย่าเปิด อย่าเปิดเลขขั้วสิปิดกล้องนิดนี่
เฮ็ดไปอยู่ดิ
มันหลายเตี้ย
ถือสิบเจ็ดสิบแปดเลยเนาะ
อืมคือว่าปวดพวดแต่เรียกขั้วกันเลยคำว่าขั้วในนาทีนี้นะครับ
บ่
หมายถึงว่าครอบครัวนะครับ หมายถึงว่ามันหลาย
เนี่ยเลขขั้วถือว่าสิบเจ็ดสิบแปด
แต่เจ้าได้เอื้อน เลข
คุณน่ะ หลายอีหลี
อืมถูกกันตัว
จักหางละทั้งเบิดเลขขั้วงวด
ยี่สิบเจ็ดคู่
ยี่สิบเจ็ด
พอ
แต่ว่ามากรักใด หามาใส่รถเลขเด่นๆ
แต่ว่าการคันซื้อเบิดนี่ถือสุงวด
ถือทุกงวดฮอดบนฮอดล่าง
โอ้ยกลับบ่ฮี่นี่
ทั้งเสียก็ได้กลับทั้งเสียก็บ่ได้กลับ
โอ้ย
เนี่ยเลขเนี่ยสูตรมันเนี่ย
อืม
เด่นหนึ่งนี่
อ่า
ลองเก้าลองหนึ่งนี่ออกศูนย์หนึ่งหมดนี่
โอ้ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์
เนี่ย การเรียกเด่นหนึ่งมือสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดมีหกคู่นี่ถือก
ครับ
<laughs> อันนี้เป็นหลักสิบเลยเนี่ย
ครับ
เรียกวิ่งหางบอกมาใส่มันหลายพวด
ครับ โอ้ยอย่ามาใส่ต่ออันตรายพวดเลี้ยวไปจะไล่ตา
<laughs> เย็บเย็ดกูเนาะ
โอ้หลายคนพ่อ
เออ
เอาเอานี่ละอันตัดเหลือสามหางถีกโลดนี่มันค่อยคัก
ครับ
แม่น
อันนี้ก็ตัดแล้วที่เก้าสาม
เออ ครับ
ตัดแล้ว
เก้าสามก็ให้ว่าเหลือเหลือก็คือเก้าสองเก้าหกเก้าเจ็ด
ตัวนี้แหล้ว
เหลือบนสามคู
เจ็ดสูตรหนึ่ง
อืม
ล่างสามคู
ล่างสามคู่ตัวนี้
ล่างสามคู่บนสามคู่
มมาก็ตัดออกก็ได้แปดแปด
อืมคันผู้ใดบ่ซื้อเลขติดเก้านี่ให้ว่างวดสิมาได้กินข้าวห้อยเกียร์บ่ปะ
ก็จะเป็นสั้นตัว
โอ้ย
คือต้องสุกจาก
มันเป็นหยัง มันเป็นหยังก็เป็นเลขเก้าทั้งทั้งบนทั้งล่างแท้สิเป็นหยังก็ติดเก้าทั้งบนทั้งล่าง
มันมันส้นกันนี่นี่
โอ้โอ้เลขมันชน
ส้นกันนี่นี่
อืม
โอ้ยหอดชนหนึ่งบอกครับพ่อบ่หอดระยองเนาะ
นี่ เออฮอดส้นเนาะ
บ่ทันฮอดเนาะ
ตลอดระยอง
ยังอยู่ไกลเตียบ
เอา
บ่ให้ท่านเห็นปลาไฟเป่าปีซ้ำ
โอ้ยยังยังยัง
ยังบ่หอดเนาะ
โอ้ยลอกเดียวมาเบิดเนาะฝากตะวันออก
เออโอ้นักมวยเก่าเด้นี่
ไปเบิ่งแม็กมวยไทยขี่มอไซค์เป็นรถตะบอวิน
เออ สมัยตะกี้ที่
บางอยู่บอวิน บ่ไก่เนาะ
เอาก็ชัดเจนสำหรับเลขงวดนี้ก็เอาไปเป็นแนวทางคร่าวๆสังก่อนเออเดี๋ยวมีความเคลื่อนไหวอย่างไรต่อไปคือว่าเราสิได้สูตรเด็ดมาแต่ใส่หลังจากที่รวบรวมคัดกรองกันกรองเรียบร้อยแล้วเขาก็สิมาทายทำอ่านำเสนอให้ FC ได้รับรู้ข่าวสารความเคลื่อนไหวด้านตัวเลขของเซียนเงียบอีกที่หนึ่ง
ครับ
เนาะ
ครับ
อีจังซั่นตัว
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ อ่าขอบคุณพ่อเซียนเงียบหลายๆเด้อพ่อเซียนเงียบเด้อครับครับเดี๋ยวจังไหนค่อยสิมา
ครับครับครับ โชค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 
ครับผมขอบคุณ
กวนใหม่ครับขอบคุณครับ
โชคโชคทุกคน
ครับ
ค่ะพี่น้องป้องไปค่ะค่ะแคปหน้าจอไว้พิจารณาเนาะค่ะสำหรับเลขเซียนเงียบเนาะค่ะพี่น้องค่ะซึ่งงวดที่แล้วของเพิ่นกับเขาเต็มๆเนาะค่ะงวดนี้ก็อย่าลืมนะคะ พี่น้องค่ะเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งก่อนเนาะค่ะมักกะจัดขัดกระพานเนาะค่ะทางช่องเสนอเป็นแนวทางฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะถือพิษบ่ว่ากันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะจังใดก็แอดก็อยากให้พี่น้องมีโชคมีชัยมีโชคมีหมานเนาะค่ะพี่น้องจังใดก็อย่าลืมอย่าพลาดนะคะพี่น้องค่ะแคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่งก่อนเอาไปวิเคราะห์ ไต่ตองให้ดีก่อนลงทุนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้แอดก็ขอให้พ่อแม่ทุกท่านเนาะค่ะ มีแต่คำว่าเฮ่งเฮ่งรวยรวยสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ